สวัสดีกลับมาอีกครั้งครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุด และมีอิทธิพลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ของโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ 2026 New Xian H-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่จากจีน ที่มีการพัฒนาอย่างยาวนานและในปี 2026 นี้ก็พร้อมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การปฏิบัติการทางอากาศในเอเชียอย่างแท้จริง สำหรับประเทศไทยการทำความเข้าใจและติดตามความก้าวหน้าของเครื่องบินรุ่นนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบิน แต่มันคือการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อทั้งภูมิภาค Xian H-20 ถูกมองว่าเป็นคำตอบของจีนต่อเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit และ B-21 Raider ของสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้จีนต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นเก่าที่ตรวจจับได้ง่ายและเสี่ยงต่อการถูกสกัด แต่ H-20 ได้เปลี่ยนสมการทั้งหมดด้วยดีไซน์แบบปีกบินที่รวมลำตัวและปีกเข้าด้วยกันทำให้มีพื้นที่สะท้อนสัญญาณเรดาร์น้อยลงและยากที่จะตรวจจับ เทคโนโลยีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าจีนเอาจริงกับการพัฒนาขีดความสามารถทางทหาร เพื่อแข่งขันกับชาติมหาอำนาจด้านการบินของโลก จากข้อมูลที่มีการเปิดเผย H-20 รุ่นปี 2026 จะสามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งแบบนิวเคลียร์และแบบธรรมดา ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินป้องกันประเทศ แต่เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้ คาดการณ์ว่ามีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 8,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และหากมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็จะยิ่งขยายระยะได้ไกลขึ้นไปอีก ซึ่งหมายความว่าเกือบทั้งทวีปเอเชียอยู่ในระยะโจมตีของมัน นี่คือประเด็นที่กองทัพไทยและประเทศเพื่อนบ้านต้องนำมาคิดว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศต้องพัฒนาอย่างไรเพื่อรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ในด้านอำนาจการบรรทุก H-20 คาดว่าจะสามารถบรรทุกอาวุธได้ราว 45 ตันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธโจมตีระยะไกล ขีปนาวุธความแม่นยำสูงหรือแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง นั่นหมายความว่ามันสามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและเป้าหมายที่เคลื่อนที่ในทะเล เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งทำให้ H-20 เป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูงและสร้างความกดดันต่อกองทัพเรือใด ๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน หัวใจหลักของเครื่องบินล่องหนคือการพรางตัว H-20 ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์โครงสร้างที่เรียบลื่นไม่มีอาวุธแขวนภายนอกและห้องเก็บอาวุธอยู่ภายในตัวเครื่อง รวมถึงการออกแบบเครื่องยนต์ที่ลดลายเซ็นความร้อนทำให้ตรวจจับด้วยอินฟราเรดยากขึ้น การรวมกันของเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำให้มันสามารถเล็ดรอดผ่านระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงได้อย่างน่ากังวล ในปี 2026 ที่จีนพร้อมเปิดตัว H-20 นั้นถือเป็นช่วงเวลาสำคัญเพราะในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็กำลังขยายโครงการ B-21 Raider การแข่งขันระหว่างสองมหาอำนาจด้านเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ และสำหรับประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเอเชีย การแข่งขันนี้มีผลโดยตรงต่อความมั่นคงในภูมิภาค นอกจากกำลังทางทหารแล้ว H-20 ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองและการทูต เครื่องบินล่องหนคือเครื่องมือแสดงแสนยานุภาพ ส่งสารไปยังนานาประเทศว่ามีความสามารถในการโจมตีได้ทุกที่ทุกเวลา การมีอยู่ของมันจึงเป็นทั้งพลังเชิงกายภาพและเชิงจิตวิทยา สำหรับจีนมันคือความภาคภูมิใจและเป็นการยกระดับสถานะบนเวทีโลก สำหรับไทยการมีอยู่ของเครื่องบินเช่นนี้ย่อมสร้างแรงกดดันต่อการวางแผนด้านความมั่นคง ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของไทยหลายคนชี้ว่า การเกิดขึ้นของเครื่องบินล่องหนทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิมไม่เพียงพอ จำเป็นต้องมีเรดาร์ความถี่ต่ำระบบตรวจจับแบบพาสซีฟและเครือข่ายการป้องกันที่ทำงานร่วมกัน รวมถึงการพัฒนาความร่วมมือระดับภูมิภาคเพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวกรอง เพราะไม่มีประเทศใดที่จะสามารถป้องกันภัยคุกคามรูปแบบนี้ได้ด้วยตัวเอง การที่จีนสามารถสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนได้สำเร็จ ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการก้าวกระโดดด้านวิศวกรรมการบิน ไม่ว่าจะเป็นวัสดุขั้นสูงอิเล็กทรอนิกส์ระบบควบคุม และเครื่องยนต์การพัฒนาที่ก้าวหน้าเช่นนี้ทำให้ประเทศอื่นๆ ต้องพิจารณาว่าจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีได้อย่างไร แม้ไทยจะไม่ได้สร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดเอง แต่การเข้าใจเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ช่วยให้เราสามารถวางยุทธศาสตร์และเลือกพันธมิตรได้อย่างเหมาะสม ท้ายที่สุด H-20 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือตัวแทนของยุคใหม่ในการทำสงครามทางอากาศ เมื่อระยะทางไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป การโจมตีสามารถมาจากที่ไกลเกินกว่าที่เราจะคาดคิด ขณะเดียวกันมันก็อาจกลายเป็นอาวุธยับยั้งที่ทำให้คู่แข่งลังเลไม่กล้าเผชิญหน้า สำหรับประเทศไทยความสนใจของเราคือสันติภาพและความมั่นคง แต่เราจำเป็นต้องรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Thai War Machines วันนี้เราก็ได้รู้จักกับ 2026 New Xian H-20 กันอย่างละเอียดแล้ว หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆที่จะมีผลต่ออนาคตของประเทศไทยและภูมิภาคของเรา เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ